หลวงปู่สาธุ
สาธุ
ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ได้มา เป็นสะพานบุญแล้วก็มาร่วมกับพี่ชนาดาธรรมดาแล้วก็ดรจิตสวาวดีนะครับ นะครับวันนี้ช่องขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็นาคน้อยมาถวายยานะครับนะครับก็มาที่วัดหลวงพ่อเพชรศิษย์เอกหลวงปู่สวง นะครับก็มาได้ดูบรรยากาศนะครับ สาธุก็เดี๋ยวจะมานมัสการหลวงพ่อเพชรครับหลวงพ่อวางข้างล่างได้เดี๋ยวจ้ะ
ที่ได้ มาวันนี้ มาถวาย เครื่องเวชภัณฑ์ ก็คือมียารักษาโรค ในยุคนี้เป็นยุคที่เราจะต้องระมัดระวังในเรื่องของโรค เนื่องจากว่ามันเป็นโรคระบาด อย่างที่เคยได้ยิน เคยได้พูดให้ฟังแล้วว่า โรคที่ ระบาดนี้เป็นโรค ที่มัน เราจะต้องอยู่กับมัน คือในวิธีการป้องกันเราก็ต้องป้องกันในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการสวมแมส ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ระยะห่าง ไม่ว่าจะเป็นการ ป้องกันในมาตรการที่ทางคุณหมอแนะนำก็ต้องป้องกัน แต่ถึงจะป้องกันยังไง โรคมันก็ยังคงอยู่ในโลก ของเราไปตลอด ทีนี้ สิ่งที่จะต้องบอก พวกเราก็คือว่า ในการเป็นโรคโควิด สิบเก้า ใน ยุคนี้ที่ระบาดอยู่ทั่วไป หากแม้นว่าเรามีญาติมีพี่มีน้อง อยู่ในสุ่มเสี่ยงหรืออยู่ใน พื้นที่เสี่ยง เราก็คงจะวิตกกังวล รวมถึงผู้ที่ ทราบว่าตนเองนั้น ติดโควิด ก็จะเกิดความกังวลใจ หรือวิตกกังวลจนเกินไป ก็ทำให้ทรุด เร็ว เพราะนั้น ถึงได้บอกว่าทำยังไงเราจะอยู่กับมันได้ โลกเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ย่อมอยู่กับโลกของเราเราย่อมได้สัมผัสมันอยู่วันยังค่ำไม่วันใดก็วันหนึ่ง จะต้องได้สัมผัสกับมัน ทีนี้ในการป้องกันก็คือตอนนี้ทางรัฐบาลเอง ก็พยายาม หาวิธีการป้องกัน ให้เร่งให้ประชาชนได้ไปฉีด วัคซีนเพื่อป้องกัน วัคซีนที่ฉีด มันก็จะช่วยบรรเทา แต่ถามว่าป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ก็อาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าโรค โควิดมีการพัฒนา ตัวเองขึ้นทุกวัน ทีนี้ สิ่งที่เราจะต้องตระหนักอยู่ตลอดเวลา ก็คือว่า คุณธรรมในใจ คุณธรรมที่เรามีอยู่ในใจ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ จะติดโควิดหรือไม่ติดโควิดเขาก็ยังเป็นมนุษย์ เขายังเป็นเพื่อนเรายังเป็นมิตรเรายังเป็นสหายเรา เพราะนั้น ในวิธีการช่วยเหลือ เขาเหล่านั้น เราต้องหาวิธีการช่วยเหลือเขาให้ได้ และคนที่ติดเอง ก็อย่าวิตกกังวลใจจนเกินไป ยังไงเสียมันก็มีทางรักษาให้หายได้ เมื่อยังไม่ถึงเวลาก็คงยังไม่ตาย ยังไงมันก็หาย แต่หลายคนที่วิตกกังวลใจ เมื่อรู้ตัวว่าตนเอง ติดโควิด ก็เศร้าใจ เมื่อถูกกักตัว เมื่อถูกแยกให้อยู่ห่างจากชุมชน ก็เกิดความเศร้าใจสลดใจ และวิตกใจเกินไปจนทำให้ ทรุดลง หลายคนที่ ตกใจ หวั่นวิตกจนเกินไป โรคไม่พอที่จะทรุดก็ทำให้ตัวเองทรุด ทรุดเพราะอะไร เพราะมันหมดกำลังใจ เพราะฉะนั้น คุณธรรมของพวกเราจะต้องให้กำลังใจคนที่ติด ไม่มีใครในโลกนี้ที่อยากจะติด แต่หากว่าบางครั้งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ภูมิคุ้มกันเราไม่เพียงพอ ก็อาจจะติดได้ แต่ติดแล้วก็ต้องหาวิธีการรักษา ส่วนผู้ที่ยังไม่ติดก็ให้กำลังใจกันไป อย่าไป รังเกียจเดียดฉัน มีอะไรก็แบ่งปันกันไป บางคนก็ไม่กล้าไปเยี่ยมแม้กระทั่งญาติมิตรสหายของตน ทำให้แรงน้ำใจขาดกำลังใจผู้ป่วย ผู้ป่วยที่ติดโควิดก็ขาดกำลังใจ ก็เลยแทนที่จะรอดก็ไม่รอดเนาะ แต่อย่างอีกอันหนึ่ง เราเองที่ยังไม่ติดก็อย่าประมาท เมื่อมีเวลามีโอกาสก็ไป ตรวจดู แล้วไปตรวจดูว่า เรามีเชื้อโควิดหรือไม่ ถ้ามันเริ่มต้นมันยังพอมี ทางรักษาให้หายได้ ไม่ว่าคนวัยไหนก็แล้วแต่ มันรักษาหายได้ เมื่อมันเกิดขึ้นได้มันก็ย่อมจะ หายได้ เพราะนั้น หลายคนที่ไม่กล้าตรวจเพราะเกรงว่าจะใช่เกรงว่าตนเองจะติด หรือบางคน ไม่แทบจะไม่เข้าใกล้กัน เพราะเกรงว่าจะติดโควิดไม่มั่นใจว่า คนที่เราเข้าใกล้นั้น มาจากพื้นที่ใด กลัวเป็นพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยง กลายเป็นเรื่องที่ขาดความสัมพันธ์กันไป มิตรสหายก็ห่างเหินกัน ยังไงเสียเราก็ต้องทำใจ ช่วยกันสอดส่องดูแล ช่วยกันอยู่ ในพื้นที่ที่ปลอดภัย ไปไหน สิ่งที่ป้องกันได้อีกอันหนึ่งก็คือแมส สวมแมสสวมหน้ากาก เป็นการป้องกันทั้งตนเองและผู้อื่นด้วย และอีกอันหนึ่งที่ต้องฝาก กับพวกเราก็คือยุคนี้ แม้จะ สุ่มเสี่ยงมีโรคระบาด ให้เราพึงรู้ว่า โรคระบาดนี้มันไม่ได้เกิดตามธรรมชาติแต่มันเกิดตามวัฏจักร เคยมีพุทธธรรมนาย ทำนายเอาไว้ในหลาย ครั้งหลายคราก็จะเป็นจริง และในครั้งนี้ผู้รู้ ครูบาอาจารย์ก็ได้ทำนายเอาไว้ ในหลายรูปพระอริยเจ้าทั้งหลาย ได้ทำนายไว้ว่า ในปลาย พันธกัป ในปลายพันธกัป ในปลายนี้พุทธศาสนานี้ จะมีโรคระบาด ระบาดไปทุกหย่อมย่า อันหนึ่งก็คือเกิดจาก ฝีมือของมนุษย์ที่ขาดศีลขาดธรรมมุ่งหวังผลประโยชน์เป็นใหญ่ ไม่คำนึงถึงชีวิตของผู้อื่น แต่เอาชีวิตของผู้อื่นมาเป็นกำไร มาเป็นการหากินบน ชีวิตของคนอื่น ไม่ได้กลัวบาปกลัวกรรม เพราะอันนี้ จิตใจของคนมันขาดคุณธรรม บางคนในยุค ในเวลาอันวิกฤตเช่นนี้ก็เอารัดเอาเปรียบกัน โดยการฉวยโอกาส ขาย ของที่ป้องกัน ให้แพงขึ้น ขายของให้แพงขึ้นเพราะ มันยุคเข้ายากมากแพง การออกไปหาซื้อข้าวซื้อของก็ลำบาก ตลาดก็ปิด ห้างร้านสรรพสินค้าต่างๆก็ปิด โรงงานต่างๆก็ปิด เพราะกลัวโควิดกัน นั่นคือ กลายเป็นวิกฤต เราจะต้อง ช่วยกัน อันไหนที่ช่วยได้ต้องช่วย อย่าฉวยโอกาส เอากำไร ในขณะที่เกิดวิกฤตเช่นนี้ จึงช่วยกันสงเคราะห์ ใน สิ่งที่ตนมี ให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันอันนี้เป็นการสร้างบุญสร้างบารมี สุดท้ายนี้ ก็ขอสรุปง่ายๆว่า เราท่านทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้ เป็นยุคของโรค ระบาด ไปทุกหย่อมย่า ถ้าเราวิตกกังวลใจจนเกินไป ก็จะทำให้ไม่มีความสุข แม้แต่คนที่อยู่ใน โรงพยาบาลสนาม ถ้าเรามีกำลังใจต่อสู้ มันเชื่อมั่นว่าเราต้องรอดเชื่อมั่นว่าเราต้องสู้ได้ มีกำลังใจ ก็ไม่นาน ก็หายเพราะมันมีภูมิคุ้มกัน มีกำลังใจผู้ที่ถูกกักตัวอยู่ในพื้นที่ที่กักตัว ซึ่งมาจากพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยง ก็ไม่ต้องท้อแท้ ไม่ต้องหมดกำลังใจ ใช้เวลาระยะหนึ่งเมื่อดูแล้วว่าเราไม่มีเชื้อก็คงจะใช้ชีวิตปกติได้ ผู้ที่มีญาติพี่น้องติดเชื้อโควิดก็อย่าไปรังเกียจกัน อย่าไปรังงอนกันให้ความสงเคราะห์ซึ่งกันและกันเยี่ยมยามถามข่าว ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน โลกนี้ก็จะอยู่ด้วยกันได้ยังไงเสียเชื่อมั่นว่า ใครที่อยู่ในศีลในธรรม อยู่ใต้ร่มโพ สามร่มโพสีมีคุณพระพุทธมีคุณพระธรรมมีคุณพระสงฆ์เป็นที่พึ่งที่ระลึกแล้วจะต้องปลอดภัยอย่างแน่นอน ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคน แม้ว่าจะไม่มีโอกาสไปทำบุญสุนทรทานอยู่ที่วัด แต่ก็ได้ ทำทาบุญผ่านทางโทรศัพท์ผ่านทาง เอฟ ซี ผ่านทางเลขบัญชี สร้างเสนาสนะสนับสนุนวัดวาอาราม ขอขอบคุณคุณ
ชานิดา
ชนัดดาธรรมดา จากประเทศญี่ปุ่น ที่ฝากเวชภัณฑ์แม่ถวายพระสงฆ์ ซึ่งก็เป็น เข้ากับ ในสถานการณ์ช่วงนี้เป็นช่วงโรคภัยและถวายเวชภัณฑ์นี้ดีมากแล้วก็ถวายน้ำโดยผ่านทาง ทิศพันธ์ชาแนลผ่านทางช่องขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ นาคน้อย ชาแนล ที่มา ถวายในวันนี้ ขอบุญขอบารมี ที่ท่านได้ตั้งใจดีแล้ว จง เป็นภารวะปัจจัยหนุนส่งให้ทุกท่านทุกคน ตลอดทั้ง เอฟ ซี ทุกท่าน ได้รอดพ้นจากวิบากแห่งกรรมได้รอดพ้นจากภัยอันตราย รอดพ้นจาก วิกฤตโรคโควิดนี้ ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนึกปรารถนาสิ่งใดขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนากัน ทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร
สาธุสาธุ
ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสามิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามานิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัสสตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิมาทนัสสีริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโน สุขังพลังใจยสุขิทานัง ราพังโสถีพัพยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวาสตวาสาชาอายุตชีวสิทธิปวันโตเตสิวังพรหมาจิตตังวาปุปังวากนังวาราชกุมารวาราชกุมาริวาอาคามหิสีวาเทวีวาราชาวาเสถีวาพระมนวาทิวาปริโสวาปนิชาวา เอเอปุจเตหังมันดามิสัพพตานักระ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 กรังชังเพิงบรรจงตัดจากกินเรื่องทางจังเพิงเพิงมรกะจักมนะโมพุทธยะเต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 มาโกโก เชียงรวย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 